ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ฮือฮาไปทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวค่ะไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรนะคะจังหวัดพิจิตรมอบผ้าห่มช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ประสบภัยหนาวค่ะ นายสุธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรร่วมกับศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่สามสิบห้าจังหวัดพิจิตรได้นำผ้าห่มกันหนาวมอบให้กับผู้ประสบภัยหนาวในสี่อำเภอในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตรโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้รับมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่สามสิบห้าจังหวัดพิจิตรจัดสรรผ้าห่มกันหนาวเพื่อมอบให้แก่ราษฎรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน ผืนซึ่งนำมาแบ่งตามสภาพปัญหาความเดือดร้อนในแต่ละพื้นที่สำหรับในวันนี้ก็มีการมอบผ้าห่มรวม สี่พัน ผืนโดยแบ่งเป็นอำเภอบึงนาราง หนึ่งพัน ผืนโพประทับช้าง หนึ่งพัน ผืน สามง่าม หนึ่งพัน ผืนและอำเภอวชิระบารมี หนึ่งพัน ผืนค่ะพร้อมกันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้ฝากความห่วงใยถึงชาวพิจิตรและก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันให้ดีทำร่างกายให้อบอุ่นพร้อมทั้งอย่ามีความเชื่อผิดๆที่ว่าการดื่มสุราจะช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นได้นะคะสำหรับจังหวัดพิจิตรก็มีประชาชนที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาวและมีความต้องการเครื่องกันหนาวจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบสอง คนซึ่งศูนย์พัฒนาสังคมที่สามสิบห้าจังหวัดพิจิตรก็ได้เร่งจัดสรรหาผ้าห่มกันหนาวออกแจกจ่ายและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวแล้วทั้งสิบสองอำเภอเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก็ถือได้ว่านำผ้าห่มไปมอบให้กับประชาชนครบทั้งสิบสองอำเภอทั่วทั้งจังหวัดพิจิตรแล้วค่ะ